Rune Factory four.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JOONYU กับเกม Rune Factory โฟร์ Special จากความเดิมตอนที่แล้วเราได้ไปเล่นโหมด Newlywed โหมดมากับโหมดของดีลาร์เพราะว่าเราเพิ่งจะได้แต่งงานกับดีลาร์ไปเนาะมันก็เลยปลดมาแค่คนเดียว เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาต่อกันที่ Story Mode แล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเลเวลยังไปไม่ถึงไหนเลย มันไปยากมากด้วยความยากลำบากมากๆ วันนี้เป็นวันที่ห้าของปีที่สองเดือน เดือนที่หนึ่งก็คือฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะคะ เข้าสู่ปีที่สองแล้ว ถือว่าค่อนข้างไวเหมือนกันนะสำหรับเรา พรุ่งนี้ก็จะมีเทศกาล Cooking Contest น่าจะเป็นการแข่งขันทำอาหาร เราน่าจะต้องเตรียมอาหารแล้วก็เอาไปแข่ง คิดว่าอย่างนี้ คิดว่า part นี้เนี่ยน่าจะเป็นตอนเอื่อยเฉื่อยไปเรื่อยๆ ตอนที่สองแน่นอน เราอยากจะบอกว่าเราไปจับ fairy มาครบทั้งสี่ตัวแล้วนะคะ มี Yellow Green Red แล้วก็ Blue นะคะ สองตัวนี้เนี่ยเพิ่งจะไปจับมาที่หลังเลย ทุกตัวเนี่ยชอบเค้ก ไม่ก็ช็อกโกแลตเค้ก จับไม่ค่อยยาก วันนี้ฟาร์มไม่รกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทัวร์ฟาร์มกันสักนิดนึง ตอนนี้เราก็ปลูกผักได้อย่างเต็มที่แล้วตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้ก็ปลูกหญ้าให้ monster เขาเก็บไปกินเองนะคะ ทางซ้ายนี้ปลูกต้นไม้ เราเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าต้นไม้มันโตได้ มันโตกว่าต้นเนี้ย ปกติเล่นมาก็เห็นแค่ต้นเท่านี้ พอดีว่าเออลองใส่ปุ๋ยใส่อะไร เขาก็โตของเขาเว้ย มีมีสามต้นเนี้ยที่ยังไม่โต เออ ปะ เรารอเวลาดีกว่า เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงแล้ว อ่ะ ทีนี้เราก็จะเตรียมอาหารจานโปรด คิดว่าควรจะเป็นจานที่เราทำเองดีกว่า เตรียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รออีกสี่วินาที มั่นใจว่าจะเอาอันนี้ จริงๆมันเป็น cooking นะ แต่นี้มันก็ไม่ใช่ มันก็เหมือนกันละมั้งปะ เอานี้แหละ เอา veggie smoothie เข้าร่วมใช่ไหม ใช่ค่ะ เอาแหละมาตัดสินกันเลย อันสุดท้ายเป็นของเราเอง ทำไมมาเรียก Your Majesty วะ เรากลายเป็นเจ้าหญิงไปแล้วเหรอ อันนี้แน่นอนเลยว่าเราทำเองไม่ต้องสงสัยเลย ไหนมาลองหน่อยสิ โอ้โห ไม่เคยมีอะไรอย่างนี้เลย มันทั้ง clean ทั้ง fresh สดใหม่ รู้สึกได้ <laughs> รู้สึกได้ว่ามันได้รับสารอาหารเยอะมาก อ่า ตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้ว เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเนาะ festival นี้ อันดับสาม ประกาศผลไปเลย คิว สามร้อยเลยเหรอ พอคลายสามสามห้า คิวก็ทำอาหารเก่งนะ พอคลายนี่ก็ไม่ต้องสงสัยเลย เพราะว่าเขาเป็นเชฟ ไม่ต้องสงสัย โอ้ my god ได้ตั้งเก้าร้อยสี่สิบหกหอย เย้ โอ้ยอดเยี่ยมไปเลย
Against you.
ฉันคิดว่าเธอเนี่ยไม่สามารถเอาชนะฉันได้เสียอีกนะเนี่ย
You did an excellent job.
โอ้โหกระผม ผม ฉันเนี่ยประเมินเธอต่ำไปนะ ยินดีด้วย เอาล่ะ อย่าลืมเอารางวัลกลับบ้านด้วยนะ ได้อะไรได้อันนี้คืน โอ้ my heavy boot มีแล้วมีอีก The Protein กินไปเลย ช็อกโกแลตสปอน มันเยอะมากเลยอะ่ะ มันกินไม่ไหว ไหน ขนมปัง เราว่าเราก็เอาขนมปังมานะ กินได้บ้างไหมเนี่ย ขนมปังกินยา เฮ้ย เราสามารถกินขนมปังได้แล้ว มันคืออะไรไม่รู้ ไม่ได้แล้ว แล้วกินขนมปังสิ ไม่ได้ ตอนนี้เลเวลทำอาหารของเราเนี่ยมัน มันแปดสิบแล้วนะ แปดสิบสามแล้วด้วย ยังไม่สามารถกินอาหารเมนูใหม่ๆได้ แน่ สงสัยนะสิว่าเรามาทำอะไรที่นี่ เพราะว่าเราได้เตรียม Royal Carrot มาจำนวนหนึ่งนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเราจะไปจับบอสมากัน ไม่รู้ว่าจะจับติดหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะไปลองดู เพราะว่าเราไปดูข้อมูลมาว่าบอสมาเนี่ยเขาชื่นชอบแครอท Royal ด้วยนะ อุตส่าห์ปลูก ปลูกมาตั้งหลายรอบกว่าจะได้ นี่แน่ นี่แน่ วิเอาเก็บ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 ปะเซฟแล้วเข้าไปเลย มาจับบอสมากันเถอะ แล้วเราก็ได้ขยายพื้นที่บ้านสัตว์เลี้ยงแล้วด้วย ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ยอมคว้าน้ำเหลวเด็ดขาด ลูบก่อนลูบก่อน <laughs> ลูบเผื่อจะเชื่อง ลูบจนกว่ามันจะไม่ขึ้น โอ้ my god ใจเย็นสิจ๊ะ นี่ นายน่ะกินดีลาดเข้าไป โอ้ my god โหดจุง จริงๆเนี่ยม้าเนี่ยเป็นอะไรที่มันน่าจับนะ ขี่ได้ด้วย แล้วก็รูปร่างน่าเกรงขาม สมควรที่จะต้องมีไว้ เสมือนเป็น โอ้ยโอ้โอ้โอ้เสมือนเป็นตัวแทนของสามี <laughs> สามีที่ชื่อว่าดีลาด เฮ้ย พอแล้ว พอแล้ว ดูสิ ติดไหม ถ้าไม่ติดก็ฆ่าทิ้งเลยอะหมดเก้าอันนี้นะ ถ้าแกไม่ชอบนะ ฉันจะฆ่าแกทิ้งเลย อย่าเพิ่ง ได้ไหม ไม่ได้ เอามาแค่เก้าอันด้วย ติดเธอ จะได้ไม่เปลือง เข้าใจเปล่า โอ้ my god เหลืออีกหกอันเอง ห้าอัน สี่ สาม เอ้ย หนึ่ง ไม่ติดอะ ไม่ติด ไม่ติดก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
Let's start the journey.
ไม่ติดเราก็รีเกมใหม่ แค่นั้นเองง่ายๆ รีใหม่ ยอมเสียเวลาค่ะ นะคะ แต่จะไม่ยอมเสียแครอท เราจะไม่ยอมเสียแครอทเก้าลูกนี้ไปฟรีๆ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลืมไปว่าต้องลูบเขาก่อนนะคะ ลูบก่อนนะ วันนี้แกต้องเป็นของฉัน โอ้ย เดี๋ยวจะพาไปเวล เชื่อเธอ ไปอยู่บ้านกัน ถึงบ้านมันจะเป็นบ้านแคบๆ เป็นบ้านไร่บ้านฟาร์มแคบๆ แต่นายก็มีเพื่อนนะ โอ้ย นายมีทั้งวัว มีทั้งไก่ มี fairy สวยๆ ทั้งสี่ตัว มีหมา มีแกะ มีผึ้ง แล้วมีอะไรอีกอะจำไม่ได้แล้ว อย่าโหดนักสิ เอาไปโหดในดันด้วยกัน โอเคไหม โอเคไหม โอ้ ขนมันกระพือมากเลยอะ เขาเรียกอะไรอะ พอแล้ว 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 หมดแล้ว มีอยู่เก้าอัน ต้องติด ไม่ติดก็รีเกมใหม่ง่ายๆ เอาไป จับยากอะเนี่ย ถือว่ายากอะ เราเอามาน้อยด้วย เอ้ย มันต้องได้อะ มันต้องได้ ไม่เป็นไร ไม่ได้ก็รีใหม่ อุ้ย ติดแล้ว ดีใจมากเลย ดีใจมากเลย โอ้ my god หน้าเขาเหมือนน้องหมาที่บ้านเลยอะ เหมือนหมาที่บ้านชื่อว่าสีนินเลยเนี่ย เหมือนมากเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาให้คนที่บ้านดู คนที่บ้านจะบอกว่า เฮ้ย นี่มันสีนินหรือเปล่าเนี่ย เหมือนมากเลย โบลต์ เอ่อ ชื่อโบลต์หรอ ชื่อโบลต์ก็ได้ เป็นชื่อที่ดีอยู่แล้ว โอเค วันนี้เราจะมารับ quest นะคะ เพราะว่า quest ของเราน่าจะส่งได้เลย ก็คือ quest Harvest Blue Crystal เก็บเกี่ยว เอ่อ ดอก Blue Crystal รับเลยละกัน เป็น quest มาจากมาการเร็ต เป็นยังไงบ้าง รู้หรือเปล่าว่า Blue Crystal เนี่ยมันคืออะไร มันสวยงามแล้วมันก็มีเอกลักษณ์เป็นเฉพาะเลยนะ นู่นนี่นั่นแล้วก็นั่นนี่โน่น มันปลูกยากนิดนึงนะ แต่ว่าใช้ความพยายามนิดนึงมันก็คุ้มค่าแล้วแหละ อ่าโอเค Blue Crystal นี่นะคะ เขามาจากเป็นเมล็ดที่เก็บมาจากอะไรนะ เซอร์เซริโซฮิลที่มันมีต้นไม้เดี่ยวๆอยู่ตรงเหวอะ อ่า แล้วก็ปลูกใช้เวลาปลูกประมาณ กินเวลาทั้งเดือนเลย แต่ว่าเรา ทำการเร่ง ใส่น้ำยาเข้าไปให้เขา speed โต speed แบบ สี่จุดสาม เท่าเลยนะคะ นี่ตอนนี้เขาก็เติบโตแล้ว Blue Crystal Blue Crystal เนี่ยจะปลูกเติบโตได้ดีในฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฤดูสปริงนั่นเองนะคะ เนื่องด้วยที่ว่า field ของเราที่ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมันเต็ม เพราะว่าเราปลูกผักเพื่อที่จะเก็บเลเวลให้ถึงเลเวลสิบ เราก็เลยไม่ได้มีพื้นที่ที่จะปลูก Blue Crystal ก็เลยเอามาปลูกในฟาร์มที่บ้าน แล้วก็ใช้น้ำยาเร่งเอา แล้วก็ใส่ปุ๋งใส่ปุ๋ย ใส่ให้มันแข็งแรง ปรับหน้าดงหน้าดิน แล้วตอนนี้เขาก็โตแล้ว พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็ส่ง quest ได้สักที เอ้ย พูดอะไรเยอะ เก็บเลยละกันนะคะ อ่า เก็บเลยไหม จริงๆก็ควรจะ เก็บ อันนี้ก็มีปลูกอีกนะ ปะ เดี๋ยวเราไปส่ง quest กันเลยดีกว่า มันใช้เวลาปลูกแบบนานอะ แต่จำไม่ได้ว่านานแค่ไหน สามารถไปเก็บได้ที่ หุบเขา เซเซซิโซ เซเซเรโซฮิลนะคะ ตอนนี้เราก็ส่ง quest ได้แล้ว แล้วก็สามารถซื้อดอกไม้ ได้ที่ Flower Shop โอเค โอ้วันนี้มันรู้สึกว่ามึนๆ แล้วก็ไปดูเลยว่ามีดอกไม้อะไรโปรดมา เราคิดว่ามันน่าจะเป็นดอกนั้นแหละ Blue Crystal นี่แหละ ถ้าเดาไม่ผิด ส่วนใหญ่ มันให้เราปลูกแล้วมันก็จะปลดอันนั้นมาให้เรา นี่ไง นี่คะ Blue Crystal Seed ใช้เวลาปลูกทั้งสิ้น ห้าสิบห้า วัน แล้วก็เติบโตได้ดีในฤดูใบไม้ผลินั่นเอง
Come again. Thanks.
โอเค ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปดู quest ดีกว่าว่ามี quest อะไรมาบ้างนะคะ เพราะว่ามันเป็นเวลานานมากๆเลย ที่เราค้าง quest สอง quest นี้ไว้ ลำดับต่อมาให้ปลูก Green Crystal Green Crystal นี่น่าจะเป็นฤดูร้อนแน่ๆเลยอะไม่แน่ใจว่าเก็บเกี่ยวไปหรือยัง แต่เหมือนเคยปลูกไปแล้ว เราคิดว่าน่าจะเก็บเกี่ยวไปแล้วนะ เดี๋ยวจะลองสุ่มรับดู รับเลยนะ Write it down เรา จำได้ว่าไปปลูกในแปลงฤดูร้อนนั่นแหละ เป็น quest มาจากคิว ได้ยินเกี่ยวกับ Green Crystal ไหม มันคือดอกไม้ มันสวยงามมาก เหมือนคริสตัลจริงๆเลย แต่ว่ามันปลูกยากหน่อยนะ แต่รู้ว่าเธอทำได้ โชคดี อ่า เราปลูกไปแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยเราได้เก็บเกี่ยวไปแล้วเรียบร้อย ดูเหมือนว่าตอนนี้เราก็สามารถซื้อเมล็ดดอกไม้ใหม่ๆได้แล้ว เออ แล้วเราก็กลับไปดูเลย เพื่อความต่อเนื่อง ช่วงนี้มันก็จะเงียบๆหน่อยกับเกมนี้นะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วที่หายไปประมาณสองวันไม่ใช่อะไร มันยังไม่ค่อยมีอะไร เราเอาเวลาเนี่ยไปเก็บเลเวล แล้วก็ไปทำฟาร์ม ปลูกผัก ปลูกดอกไม้ เอาเลเวลของมันด้วยนะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำของอัปเกรดของตัวเอง ให้พร้อมที่จะไปลง Rune Prana ชั้นที่สาม งั้นเดี๋ยวเรากลับมาดูตรงนี้ ก็ปลด Green Crystal Seed นะคะ ใช้เวลาปลูก เจ็ดสิบ วัน โชคดีที่ว่าปลูกไปแล้ว ก็เลยรับ quest ได้เลยนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าใครเกิด ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าไปเก็บมาจากไหนไปที่หุบเขานั้น ซเซริโซนะคะ มันจะมีพอเราว้าไปถึงตรงนั้น แล้วก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็เลี้ยวขวาข้ามสะพาน แล้วก็เลี้ยวขวาลงมา เดินลงมาเสร็จ แล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็จะเจอต้นไม้โดดเดี่ยว อยู่ตรงหุบเขา อยู่ตรงหุบเหวเลย แล้วเราก็เก็บ ซึ่งไอ้เมล็ดที่ drop ได้เนี่ย มันก็จะเป็นเมล็ดประจำฤดูนั้นๆ อย่างตอนนี้มันเป็นฤดูใบไม้ผลิ เมล็ดที่เก็บได้มันก็จะเป็นเมล็ดเกี่ยวกับฤดูใบไม้ผลิก็จะเป็น Blue Crystal แต่ถ้าเป็นฤดูร้อนมันก็จะเป็น Green Crystal ถ้าเป็นฤดูใบไม้ร่วงก็จะเป็น Red Crystal ถ้าเป็นฤดูหนาวก็จะเป็น White Crystal อ่ะถ้าจะไม่ผิด ต่อมาให้เก็บเกี่ยว Red Crystal อันนี้ไม่แน่ใจเลยอ่ะ มันต่อเนื่องแน่เลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำ quest Red Crystal เสร็จ มันก็จะต้องเป็น White Crystal ว่าไหม เดี๋ยวลองรับเลย quest สุดท้ายแล้วไม่มีอะไร มันเหมือนไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะ เพราะว่ามันมี quest สำคัญสำคัญ มาแค่สอง quest นอกนั้นก็เป็น quest แบบส่งของ อันนี้เป็น quest มาจากฟอร์เต้นะคะ เคยได้ยินดอกไม้ที่เรียกว่า Red Crystal ไหม มันมีสีแดง แล้วก็มีกลีบใสๆเหรอ แล้วก็สวยงาม ฉันอยากจะให้เธอเนี่ยปลูกมันอะแค่นี้เอง ไหนลองดูสิ เราก็เก็บเกี่ยวไปแล้ว เออ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราไปเก็บมา เราควรจะรีบปลูกทันทีเลยนะ ถ้าเกิดใครเก็บได้มาควรจะเอารีบไปปลูกในแปลงนั้นๆ แล้วก็รีบเก็บเกี่ยวนะคะ เวลาเจอ quest อย่างเงี้ยจะได้ไม่เสียเวลา หรือไม่งั้นเนี่ยก็ต้องทำน้ำยาใส่ไปให้เยอะๆเยอะๆ อัดเข้าไปให้เยอะๆเยอะๆ ให้อัตราการเติบโตของเขาเนี่ยเร็ว ดูเหมือนว่าเราจะเก็บเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็สามารถซื้อเมล็ดใหม่ๆได้ อ่ะ อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ งั้นเราก็กลับไปดูรอบที่สาม เชื่อไหมเดี๋ยว quest ต่อไปมันน่าจะเป็นไอ้ White Crystal แน่เลย มารอบที่สาม อ่า ก็จะเป็น Red Crystal นะคะ ปลูกได้ดีในฤดูใบไม้ร่วง ใช้เวลาปลูก แปดสิบ วัน เฮ้ย ไหนลองกลับไปเช็ค quest ซิ วันนี้รับไม่ได้แล้วแหละ แต่ว่าน่าจะยังคงเช็คได้อยู่ ตอนนี้ก็หมดแล้ว เดี๋ยวจะเอาพรุ่งนี้ละกัน อ่า จีจีโด จีจีโด อันนี้เราน่าจะยังส่งไม่ได้เพราะว่าเรากำลังปลูกอยู่ เพราะว่าอันนี้มันเพิ่งจะเป็นเริ่มต้นปีใหม่ เป็นฤดูใบไม้ ใบไม้ผลินะ ส่วนก่อนฤดูใบไม้ผลิมันก็เป็นฤดูหนาวใช่ปะล่ะ เราเพิ่งจะปลูกไปนี่เอง